มาชมข้างบนกันต่อนะคะ นี่ บริเวณ วัดพะโคะ เดินขึ้นบันไดเหนื่อย มีหอบด้วย เล็กๆ นะคะ ชมธรรมชาติ ของวัด นี่คือวัดพะโคะ นะคะ
เออพบกันเลยพบกันเลย
มีให้เสี่ยงโชคด้วย รางวัลที่หนึ่งอยู่ตรงนี้นะ <laughs> ค่ะ ธรรมชาติมากเลย เห็นไหมคะ เนี่ย บริเวณ ภายใน วัดพะโคะ นะคะ มาดู บ่อน้ำซักจีวร ของหลวงปู่ทวดนะคะ อยู่ตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ บ่อน้ำซักจีวร หลวงปู่ทวดค่ะ นี่